ในขณะที่ตลาด cryptocurrency เข้าสู่พื้นที่สีเขียวหลังจากข่าวการจับกลุ่ม SBF คลื่นลูกใหม่ของการแพร่ระบาดดูเหมือนจะแพร่กระจายเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนแล้วตั้งแต่การประกาศล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ ท่ามกลางสภาวะตลาดขาลงที่ยืดเยื้อจากการล่มสลายของอาณาจักรคริปโตแซมแบ็กแมนไฟส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเป็นอย่างมาก คงต้องรอดูกันต่อไปว่าตลาดจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ในขณะที่ผลกระทบของการแพร่กระจายของการล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ และการพังทลายลงของ community crypto ที่ตามมายังคงมีให้เห็น กิจกรรมการแลกเปลี่ยนกำลังส่งสัญญาณถึงการนองเลือดที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ในขณะเดียวกันยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับความถูกต้องของระบบหลักฐานการสำรองของ Binance รายงานแนะนำว่าไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับปริมาณการสำรองและที่อยู่ ในขณะเดียวกันข้อมูลในห่วงโซ่ยังชี้ให้เห็นว่านักลงทุนรายย่อยพยายามปกป้องสินทรัพย์ของตน โดยการถอนสินทรัพย์ออกจากกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต ตามข้อมูลจากแพลตฟอร์มการวิเคราะห์บล็อกเชน Nexen มีการถอนโทเค็น อี ที เอช และ อี อาร์ ซี ยี่สิบ เพิ่มขึ้นจาก Binance โดยมีการถอนออกจาก Binance เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยมียอดสุทธิไหลเข้าที่ลบ หนึ่งจุดหกศูนย์ พันล้าน และกระแสสุทธิในช่วง เจ็ด วันตอนนี้อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเก้า พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ นอกจากนี้เองยังคงมีรายงานล่าสุดจากสำนักงานกลตของสหรัฐกล่าวหาว่าแซมแบงก์แมนฟรายด์วางแผนล่อลวงนักลงทุนในตราสารทุนด้วยการซ่อนกิจกรรมมากมายไว้เบื้องหลัง การสอบสวนการละเมิดทางกฎหมายหลักทรัพย์ยังคงดำเนินการอยู่รอการแถลงข่าวในวันต่อไป และในปัจจุบันราคาของเหรียญ บี ที ซี หรือ Bitcoin นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เรายังคงมองว่า ซี ดี ซี Action Zone นั้นยังคงอยู่ในโซนสีแดงหรือเป็นเทรนขาลง เรายังคงรอ ซี ดี ซี Action Zone เข้าสู่โซนสีเขียว จึงมองว่าเป็นจังหวะซื้อที่ดี และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ